เครื่องมือนี้ช่วยได้ดังนี้เลย วันนี้จะแนะนำตรงนี้เลย การตั้งค่าตะแกรงร่อน โฟร์ ดี โดยคุณใช้แกน Y เราดูแบบสองมิติง่ายๆ เห็นภาพชัดๆ วัดได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้แกน Y ตรงนี้เลย ใช้เป็น RSI บ้านเรานี่แหละนะ Relative Strength Index เป็น indicator ชั้นนำตัวหนึ่ง ใช้กันมาเยอะ ใช้กันมานาน เป็น indicator หมวด Oscillator นะ หมวดกวัดแกว่ง ใช้ดูกำลังของราคา ว่าราคาเนี่ยมีกำลังที่มันดีไหม คือมีทิศทางกำลังมี power ที่มันจะที่มัน bullish ก็คือขึ้น หรือมันแย่ก็คือลงนะ เป็น indicator ที่ชื่นชอบนะฮะชื่นชอบ แล้วใช้ time frame เป็น time frame week อ่า จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะใช้ time frame อะไรก็ได้นะ ตุ๊กตาตั้งต้นอันนี้ใช้ time frame week นะ ใช้ RSI time frame week period สัก สิบสองแล้วกันนะ อันนี้จะทำตัวอย่างบนกราฟิกให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูของจริงนะ ตามมาดู เดี๋ยวอยู่ในคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูของจริง ตัวอย่างนี้ให้เห็นว่า period สิบสอง ก็สักหนึ่งไตรมาสนะ สิบสอง week เนาะ สักหนึ่งไตรมาส แต่ขณะเดียวกันแกน x นะเพื่อนๆ เออ กลับมาหน่อย แกน x ใช้ RSI เหมือนกัน Oscillator เหมือนกัน เป็นการวัดกำลังราคาเหมือนกัน แต่ deep deep dive ลงไปหน่อย ในมิติของ time frame day แล้วนะรอบนี้นะของ time frame day นะเพื่อดูว่า time frame day เนี่ยราคามันถูกราคามันแพงในมิติของ RSI เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในบริบทนี้ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ RSI week ฮะกับ RSI day ฮะเรากำลังชวนเพื่อนๆ วิเคราะห์กราฟด้วยสายตาดูภาพสองมิติแบบ multiple นะ time frame อ่าวิเคราะห์ภาพของ time frame ใหญ่ และ time frame ย่อย แล้วเห็นออกมาในภาพสองมิติเพื่อหวังว่าลึกๆจะหาหุ้นโซนบนโซนกลางโซนล่าง แล้วมันคืออะไรล่ะ มาดูกัน ปกติแล้วโดยธรรมชาติ RSI indicator มันเป็น indicator แนว oscillator เป็น indicator ที่ไม่ได้บ่งบอกแนวโน้ม บ่งบอกการกวัดแกว่ง แต่คณิตศาสตร์สอนเราว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอา indicator ที่เป็นตัวที่คอยบอกการกวัดแกว่ง การแกว่งเนี่ย อย่าง RSI แบบนี้นะอย่าง RSI แบบนี้ และใช้คนละ time frame และใช้คนละ time frame เอามา cross กันในเชิงคณิตศาสตร์ หรือเอามาพอตเป็นกราฟขึ้นมาเป็นแกน x แกน y คุณจะสามารถจาก multiple time frame นี้ คุณจะสามารถนำมาวิเคราะห์ แนวโน้มได้ เออ มันดูย้อนแย้งนะ แต่คณิตศาสตร์มันฟ้องอย่างนั้น วิเคราะห์โซนแนวโน้มได้ คล้ายๆคณิตศาสตร์ละมสามอะลบคูณลบเป็นบวกทำนองนั้น indicator แนว oscillator เมื่อคุณมา cross กันคนละ time frame มันกลายเป็นบวก มันกลายเป็นวิเคราะห์แนวโน้มได้ เป็นอย่างนั้น ถามว่าแล้วมันคืออะไรล่ะ มาดูกันนะ สิ่งหนึ่งที่มันสอนเราก็คือว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะ RSI Week เรามาพิจารณาแกน Y กันก่อนนะก่อนจะไปดูของจริงกัน ในแกน Y ตรงนี้เนาะก้อนนี้เลยแกน Y ทั้งก้อนเลยเนาะแกน Y เนี่ยปึ๊บเนี่ยก้อนนี้เลยตุ้ม แล้วบอกว่า RSI Weak แสดงว่าหุ้นตัวไหนที่อยู่ครึ่งบน หุ้นตัวไหนที่อยู่ครึ่งบนตรงนี้เลย ครึ่งบนของแกน แสดงว่าเป็นหุ้นที่ RSI เนี่ย time frame week มากกว่า ห้าสิบ เลเวลขึ้นไป อาจจะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่ แสดงว่าในในในบริบทเนี้ยแสดงว่าหุ้นเหล่านั้นก็น่าจะราคาสูงระดับหนึ่งแล้ว ในมิติของภาพ time frame week แต่แน่นอน ถ้าหุ้นตัวไหนราคาอยู่ตัวหุ้นเองเนี่ย ถูกพอตมาแล้วอยู่ในโซนล่าง อยู่ในครึ่งล่างของแกน Y แสดงว่าหุ้นตัวนั้น ก็ราคาน่าจะต่ำและในมิติในภาพมองของ time frame week เป็นแบบนั้นนะคราวนี้มาดูกันต่อ แต่ว่าแกน x คือ time frame day นะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า หุ้นตัวไหนล่ะเจ้านาย robot บอกเจ้านายครับ หุ้นตัวไหนนะที่อยู่ด้านขวามือนี้ แสดงว่าหุ้นตัวนั้น ราคาสูงนะนาย ในมิติของ time frame day ก็คือนี่ไงแกน x เป็น time frame day ด้านขวามือคือ RSI level ใน time frame day เกิน ห้าสิบ ขึ้นไปนะเกิน ห้าสิบ ขึ้นไป ราคาอาจจะสูงนะใน time frame day ส่วนครึ่งซ้ายก็ราคาต่ำหรือเปล่านะใน time frame day พอสิ่งเหล่านี้มา cross กันเราจะเกิดการ intersect ก็คือการมีการซ้อนทับกันของของ RSI ทั้งสอง time frame การซ้อนทับกันของ RSI ทั้งสอง time frame เพราะฉะนั้นมันหมายความว่า หุ้นตัวไหนที่อยู่มุมบนขวาอ่ามาดูกันนะ หุ้นตัวไหนไม่รู้อยู่มุมบนขวาทำนองนี้ แสดงว่าอะไรฮะ ราคาขึ้นนะ ราคาสูงนะ ในมิติของ time frame week นี่ โอ้ และก็มิติของ time frame day ด้วย แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าโคตรแพงหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ แปลว่าราคามันสูงแล้วกันให้รู้ไว้แล้วกันว่าอยู่โซนบน อยู่โซนบนบนนะอยู่โซนบนบนกลยุทธ์ที่เหมาะสมของของการหาหุ้นโซนบนสมมติคุณเจอหุ้นโซนบนมา กลยุทธ์ที่เหมาะสมคงไม่คงคงไม่ใช่หุ้นสไตล์ run trend following เนาะคุณก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค อยู่โซนบนกลยุทธ์ที่เหมาะสมก็อาจจะต้องเป็นแนว scalping เล่นสั้นขยันซอยหน่อยไหม เพราะราคามันถีบตัวขึ้นมาสูงพอสมควรแล้ว แต่แน่นอน ในทางกลับกัน ไม่อยากพูดเลยแต่ก็ต้องพูด หุ้นตัวไหนล่ะ ที่อยู่โซนล่าง เผื่อบางคนอาจจะเจ็บปวดอยู่นะ โซนล่าง ก็คือ RSI ใน time frame week เป็นไงฮะ ต่ำ RSI ใน time frame day ต่ำ ก็แปลว่าโคตระต่ำเลยหรือเปล่า <laughs> นะฮะ ก็คืออยู่โซนล่างนะ ให้รู้ไว้ว่าไอ้โซนล่างแบบนี้ กลยุทธ์ที่เหมาะสมเป็นหุ้นขาลงนะ เปิดใจง่ายเก็บใจเร็วๆ เข้าทำแล้วอาจจะต้อง cut loss ให้ดีหรือเปล่า แต่ถ้าเวลารอบเข้ามาต้องกินคำใหญ่ให้ได้หรือเปล่า เพราะต้องเป็น trend following จะได้ได้คุ้มเสียหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยโซนล่างนะ ส่วนโซนกลางก็คือ เป็นเป็นกลุ่มนี้นะ ก็คืออยู่กึ่งกึ่งกลางๆ ออกแนวไบโพล่าเล็กน้อยนะ คือ time frame week time frame day งงๆอยู่ ปกติแล้วโซนกลางเนี่ยเขาทำได้ดีอย่างหนึ่งนะ จินตนาการตามผมนะ หุ้นบางตัวราคาขึ้นในมิติของ time frame week แต่ย่อลงมาในมิติของ time frame day ราคาต่ำในมิติของ time frame day กลยุทธ์ที่เหมาะสมอาจจะเป็น throwback หรือเปล่านะ รอย่อ เป็นหุ้นย่อแล้วยืนได้หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณร่อนหุ้นได้ง่ายนะ หุ้นส่วนบน ส่วนกลางส่วนล่าง ใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม ส่วนกลางอาจจะ throwback ใครยังไม่รู้กลยุทธ์ throwback เล่นยังไง เดี๋ยวดอกคลิปดูดูคลิปก่อนๆหน้านี้ ส่วนบน scalping ส่วนล่างหุ้นต้นรอบนะฮะ feeling จะประมาณนี้ สิ่งเหล่านี้เพื่อนๆ กดแค่คลิกไม่กี่ที คุณเห็นตะกร้าหุ้นตามที่คุณต้องการ ช่วยคุณประหยัดเวลา ช่วยคุณมองเห็นภาพ มองเห็นสมรภูมิของกลุ่มตะกร้าหุ้นที่คุณสนใจ โอเค ตอนนี้คุณอยู่ที่หน้าตาโปรแกรมแล้วนะ ในหน้าตาโปรแกรมนี้มาถึงเลย คุณเลือก Sector and Flow ตามเมาส์ผมเลยนะ มาที่ตะแกรงร่อน โฟร์ ดี แล้วคุณเลือกตะกร้าหุ้น แน่นอนคุณเลือกตะกร้าหุ้นได้หลายแบบเลย เลือกตะกร้าหุ้นกลุ่มแบงก์ เลือกตะกร้าหุ้นกลุ่ม Energy พี่ใหญ่ sector ใหญ่บ้านเรา มีหุ้นมากกว่าเซ็ตห้าสิบอีก มีหุ้นมาหกสิบกว่าตัว หรือคุณจะเลือกตะกร้าหุ้น อันอื่นๆ เช่นในเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย หรือคุณอยากจะไปเลือก forward มีหุ้นอยู่ในใจ หุ้นที่เพื่อนบอกมา หุ้นที่คุณทำการบ้านมา หรือหุ้นที่คุณสแกนเจอมา เช่นสแกนหุ้นเบรกแตกหุ้นไปไปหุ้น sideway อยู่ในกรอบ สิบ ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว แล้วอยากจะ save ไปใน forward หนึ่ง save ใน forward สอง แล้วอยากจะมาร่อนหุ้นด้วยเครื่องมือนี้ คุณก็เลือกได้ หรือคุณอยากจะไปดู sector ก็ได้ ร่อน sector เลยแล้วกัน sector ไหนมา sector ไหนไม่อ่านรายกลุ่มยูฉีกกว่าของชาวบ้านทำได้ ตัวอย่างนี้มาเป็นเซ็ตห้าสิบแล้วกัน ใส่เลยเซ็ตห้าสิบหลังจากนั้นแน่นอนแกน Y ตรงนี้นะแกน Y อย่างที่คุยไปเลือกเลย ใช้อะไรมีให้เลือกหลายอัน เครื่องมือนี้ทำได้หลายอย่าง คุณเลือก indicator ได้หลายอัน แกน Y แกน X เลือกได้อิสระ ด้านขวามือนี้ยังสามารถ config ค่าต่างๆได้อีก แต่วันนี้คลิปนี้ยังไม่เล่าแล้วกัน เอาเป็นเลือก indicator Rsi ตามแผนของเราก่อน กดไปเลยครับ Rsi หลังจากนั้นทีเด็ดคือเพื่อนๆนะ ผู้ใช้งานเลือกได้อิสระเลยนะ อยากจะให้แกน Y เป็น time frame อะไร ไม่จำเป็นหรอกนะที่จะต้องใช้ time frame week แบบผม คุณเลือก time frame ได้ดั่งใจ เลือก period ของ time frame ก็ได้ดั่งใจ ทำได้ด้วยตัวเองทำเป็นสไตล์ของคุณเองได้เลย แต่ตัวอย่างอันนี้ตุ๊กตาตั้งต้นของผม ใช้เป็น time frame week กดเข้าไปปึ้ง แล้วคุณเลือก period ฮะคุณชอบ period สิบสี่ time frame week ใส่เลย แต่ผมเองผมขอเลือกเป็น สิบสอง แล้วกัน สักหนึ่งไตรมาสดู enter ไปเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นแกน x นะครับ แน่นอนใน trick อันนี้ เราต้องการ oscillator cross oscillator เช่น indicator แนว oscillator อย่าง Rsi cross กันคนละ time frame เพื่อหาแนวโน้มนะ เพราะนั้นแกน x เราก็ใช้ Rsi เหมือนกัน แชะเข้าไป แต่รอบนี้ขอเป็น time frame day period สิบสี่ บ้านเราเลยนะ ธรรมดาเลย เขาก็จะร่อนหุ้นมาแล้วบนหน้าจอคุณเลย ตอนนี้เขากำลังร่อนหุ้นหาโซนบนโซนกลางโซนล่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะขอวาดรูปตรงนี้ให้เพื่อนดูเล็กน้อยนะ สิ่งเหล่านี้มันคุณเปิดทิ้งได้เลยนะ มัน real time นะมัน real time อ่ะผม snap หน้าจอนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าโอเค ในส่วนของหุ้นส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง และวิเคราะห์แบบ multiple time frame ด้วย Rsi ในบริบทนี้คือแบบนี้นะครับ Rsi ถูกไหม weekly สิบสอง นะแกน x เป็น Rsi แต่เป็น time frame day ถูกไหมฮะสองอันนี้วิเคราะห์แบบ multiple time frame หุ้นที่อยู่ครึ่งบน แสดงว่าเป็นหุ้นที่ราคาสูงในมิติของ time frame week ครึ่งล่างราคาต่ำในมิติของ time frame week ขณะเดียวกันหุ้นที่อยู่ด้านขวามือ ราคาสูงในวีในใน time frame day สิแกน x ใช่ไหมใน time frame day นะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า เฮ้ย robot บอกเจ้านายครับ หุ้นที่อยู่มุมบนขวาเนี่ยแถวเนี้ยโอ้ฉีกมามุมบนขวาเนี่ย แสดงว่าเป็นหุ้นที่ราคาสูงในมิติของ time frame week นะ และราคาสูงในมิติของ time frame day ด้วย ก็น่าจะอนุมานได้เลยว่าอยู่โซนบน เป็นแบบนี้ ส่วนหุ้นที่อยู่โซนล่างไม่ยอมอ่านรายกลุ่มกับเขาเลย ทิ้งห่างมาเลยเนี่ยนะแถวๆนี้นะ อาจจะเรียกเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยโซนล่างนะ <coughs> ก็คือว่าเป็นหุ้นที่ราคาต่ำในมิติของ time frame week เพราะก็อยู่ด้านล่าง มุมล่างซ้าย และราคาต่ำในมิติของ time frame day feeling จะประมาณนี้ ส่วนตรงกลางๆล่ะ คุณสามารถแยกย่อยไว้เนี่ยอันนี้พวกอาจจะเป็นพวกกลางๆหน่อยนะกลางๆหน่อยนะอ่าเนี่ยพวกเนี้ยโซนกลางๆหน่อยนะกลาง ก็คุณก็เลือกได้นะโซนกลางๆพวกนี้นะว่าเฮ้ยคุณอาจจะแบ่งย่อยไว้ เป็นกลางล่างกลางบน <coughs> ทำนองนี้นะทำนองนี้ เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกไป โซนล่างเหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นแนว เทรนนะ following นะโอเค T R E N D เลย อ่า following ส่วนโซนบนเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับ scalping เล่นสั้นขยันซอย ส่วนโซนกลางตรงนี้นะฮะกลางตรงนี้ก็อาจจะเหมาะกับ throwback นะรอย่อยืนทำนองนี้ เพราะนั้น มันจะทำให้คุณเป็นเหมือนเสนาธิการรบ มองเห็นว่าโอเค เราควรจะ diversify กลยุทธ์การเทรด ถ้าอยากเล่น trend following กินคำใหญ่ๆหน่อยควรจะเล่นหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนอย่างไร ผสมผสานกับการเล่น scalping นะ เข้าไปนัว หุ้นราคาขึ้นไปแล้วสูงมี volume ดีก็เข้าไปเข้าทำ ทำนองนี้ก็ล่อนหุ้นได้ง่าย เมื่อคุณเจอหุ้นปุ๊บ คุณสามารถเอามาไปจิ้มผมยกตัวอย่างเช่น เอาโซนล่างแล้วกัน Advance Advance ตอนนี้ราคาตลาดเปิดอยู่แล้วเนี่ย วันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด ตอนเที่ยงยี่สิบห้าเนี่ย เอาเมาส์ไปจิ้มนะฮะ เขาจะบอกเลยนะ มี label โชว์ขึ้นมา Advance นี่แกน Y เนี่ย RSI week เนี่ย อยู่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ส่วนแกน X เนี่ย RSI Day เนี่ยอยู่ สี่สิบสามจุดห้าสาม ลองไปเปิดกราฟ Advance เล่นๆกันดู เอาเมาส์จิ้มที่รูปมันจะมีจุดอยู่ข้างหน้าชื่อ Advance นะพอคุณเมาส์ไปจิ้มปุ๊บมันจะมีขึ้นนะครับว่า Open Chart นะ Open Chart จิ้มไปปุ๊บแล้วคุณก็คลิกซ้ายได้เลยตรงนี้ เปี้ยง ก็เรียกว่าโอ้โห ต่ำได้ใจเลยนะซูมเอามาหน่อย อยู่โซนล่างเลยนะ ไม่ไม่เรียกว่าล่าง ไม่รู้จะว่ายังไงนะ คุณก็สามารถดูได้แล้ว โอ้วิเคราะห์กราฟนี่โบกเชียร์ซื้อ สิบสาม โบกนะ เชียร์ถือหนึ่งโบกให้ average target price ไอ เอ consensus สองร้อยสี่สิบ บาท ราคาตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท โอ้โห ต่ำมากนะ คุณอาจจะใส่ indicator เข้าไปนู่นนี่นั่น หรือคุณอาจจะไปดมกลิ่นเงินนะ ใส่ flow on chart เข้าไป โอ้ เงินไหลเข้าไหลออก เท่าไหร่แบบ real time ของหุ้นตัวนี้ volume profile เป็นยังไง แนวรับแนวต้าน อยู่ที่เท่าไหร่ zoom in เข้าไปดูได้นะ สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในแง่ของการคลิปที่สอนวิเคราะห์กราฟ แต่อย่างน้อยๆให้รู้ว่าตะแกรงร่อนนี้ คุณสามารถหาหุ้นโซนบนโซนกลางโซนล่าง ได้ด้วยตัวเอง ไม่ยากแล้ว โซนบนนะฮะ ยกอย่าง อี เอ เลย อี เอ ข้างบนเลยตามเมาส์ผมเลยณวินาทีนี้นะวันนี้ อี เอ อยู่โซนบนคลิกขวาแบบ บนได้ใจเลยไหมล่ะ นะ บนขึ้นมาขนาดนี้เลย วิ่งขึ้นหน้าตั้งขนาดนี้มาเลยนะ feeling จะประมาณนี้นะ หุ้นหุ้นแนวแนวแบบหุ้นทรูหน่อยไหมหุ้นทรูหน่อยไหม หุ้นทรูหน่อยอ่ะเปิดกราฟพับปึ้ง จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือโซนกลางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าราคามันก็ วิ่งขึ้นมา มีย่อลงมานะย่อลงมาแสดงว่า RSI week เนี่ยก็คือ อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ส่วน RSI day ก็เริ่มต่ำมาแล้ว แล้วก็พยายามยืนหรือเปล่าทำนองนี้นะทำนองนี้นะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ โค้ดได้เลยค่ะ